การเปรียบเทียบผลงานของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ภายใต้การคุมทีมของโค้ชออสและโค้ชยะ สามารถวิเคราะห์ได้จากหลายปัจจัย เช่น ผลงานในระดับนานาชาติ การพัฒนาทีม การสร้างนักกีฬา และความต่อเนื่องของผลลัพธ์ หนึ่ง โค้ชออส เกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร ระยะเวลาดำรงตำแหน่งหลักช่วงปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสิบหก โดยเฉพาะช่วงปีทอง สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสาม ผลงานเด่น แชมป์เอเชีย สองพันเก้า ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ แชมป์ซีเกมหลายสมัย เข้าร่วมการแข่งขันระดับโลก เช่น World Grand Champion Cup World Grand Prix และชิงแชมป์โลก สร้างยุคทองนักกีฬา เช่น นุสราต้อมคำ วิลาวัน ปลื้มจิต อรอุมา เป็นยุคที่วางรากฐานทีมชาติไทยสู่ระดับโลก จุดเด่น ยกระดับทีมจากระดับอาเซียนสู่ระดับเอเชียและโลก เน้นเทคนิค ความเร็ว และระบบทีม สอง โค้ชยะ ณัฐพลศรีสมนาค ระยะเวลาดำรงตำแหน่งหลักตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปัจจุบัน ผลงานเด่น เข้าร่วม วี เอ็น แอล Volleyball Nations League อย่างต่อเนื่อง ผลงาน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย ซึ่งถือว่าดีที่สุดในประวัติศาสตร์ สร้างทีมใหม่หลังจากยุคเจ็ดเซียนเลิกเล่น วางรากฐานนักกีฬารุ่นใหม่ เช่น พิมพิชยา ชัชชุออน อัชราพร ทัดดาว ตั๋วเข้าร่วมโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ แม้จะไม่ผ่านแต่ก็เกือบได้สิทธิ์ ถือว่าพัฒนาอย่างมาก จุดเด่น การเปลี่ยนผ่านรุ่นนักกีฬาได้อย่างราบรื่น พัฒนาผลงานในรายการระดับโลกอย่างต่อเนื่อง ระบบทีมแน่น ใช้กลยุทธ์ปรับตามสถานการณ์ เปรียบเทียบโดยรวม ปัจจัย โค้ชออส โค้ชยะ ระดับทวีป ดีเยี่ยม แชมป์เอเชีย สองพันเก้า สม่ำเสมอ ระดับโลก เริ่มต้นเข้าสู่เวทีโลก พัฒนาได้ต่อเนื่อง สร้างทีมใหม่ เริ่มต้นสร้างทีมยุคทอง สร้างทีมหลังยุคเจ็ดเซียนได้สำเร็จ ผลงานเด่น แชมป์เอเชีย สร้างชื่อไทยในเอเชีย เข้ารอบ แปด ทีม วี เอ็น แอล ทีมใหม่แข็งแกร่ง ความต่อเนื่องสูง ช่วง สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสาม สูงต่อเนื่องตั้งแต่ สองพันยี่สิบสอง สรุป โค้ชออสเด่นเรื่องการปูทางและสร้างยุคทองแรกให้กับทีมชาติไทย และนำทีมคว้าแชมป์เอเชียได้อย่างยิ่งใหญ่ โค้ชยะ เด่นเรื่องการสานต่อและพัฒนาทีมใหม่ ให้คงความแข็งแกร่ง และสามารถสร้างผลงานในเวทีระดับโลกได้ดียิ่งขึ้น หากวัดจากการสร้างยุคใหม่ และผลงานระดับโลกในปัจจุบัน โค้ชยะมีความต่อเนื่องและมั่นคงกว่า แต่หากวัดจากการสร้างประวัติศาสตร์และรากฐานทีมชาติ โค้ชออสเป็นผู้บุกเบิกและปูทางได้ยอดเยี่ยมที่สุด แล้วแฟนๆ คิดว่าอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาบอกหน่อยนะ